สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้บทเรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ 3 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึงเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วค่ะนักเรียนเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเกิดขึ้นจากนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าพีทาโกรัสนั่นเองค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าพีทาโกรัสเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งมากนะคะ เรามาดูก่อนค่ะว่าเขาคิดค้นอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เกิดจากนักคณิตศาสตร์ท่านนี้นะคะ คิดจากพื้นที่ของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เขานำด้านแต่ละด้านเนี่ยมาต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ดูในจอเลยนะคะนักเรียน สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกนะคะ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นสีส้มนะคะ สีส้มนี้นะคะ มีความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก 4 หน่วย เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน พื้นที่สีส้มคือ 4 ยกกำลังสองค่ะนักเรียน ต่อไปพื้นที่สีชมพูนะคะ มีความยาวด้านประกอบมุมฉากด้านนี้คือ b ค่ะ เมื่อเราต่อสี่เหลี่ยมไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูนี้นะคะ เป็น b ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้ก็จะมีพื้นที่ a ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งพีทาโกรัสนะคะ ก็ได้บอกว่า ถ้าเรานำพื้นที่สีชมพูและสีฟ้ามารวมกันล่ะ จะได้เป็นพื้นที่สีส้มหรือไม่เขาก็จับมารวมกันได้เลยค่ะนักเรียน จึงเกิดเป็นตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสขึ้นค่ะ นั่นคือผลรวมของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะนักเรียน ซึ่งเราก็เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่านักคณิตศาสตร์ท่านนี้นะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังด้านไหนประสบความสำเร็จด้านไหนและมีที่มาและที่ไปอย่างไร น่าสนใจมากเลยค่ะนักเรียน เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ข้าวหอมดูสิ ข้าวปั้นกับข้าวสวยกำลังทำอะไรกันน่ะ ไปดูกันเถอะ
ข้าวปั้นข้าวสวยทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
คุณครูบอกว่าบริเวณนี้จะทำแปลงปลูกผักไว้ทำอาหารกลางวันทานกัน เราสองคนก็เลยอาสามาวัดมุม เพื่อแบ่งแปลงผักให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่ะ
อ้าว แล้วที่ว่าจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่ะ เราจะสร้างมุมฉากได้ยังไงล่ะ ไม่เห็นมีไม้ฉากเลย มีแต่เชือกที่มีปม
เราก็ใช้เชือกเส้นนี้แหละในการสร้าง ซึ่งเราสองคนเอามาจากเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสไงล่ะ
พีทาโกรัส เขาเป็นใครหรอ ชื่อคุ้นๆนะ
พีทาโกรัสเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ขยันแล้วก็เก่งมากๆด้วย
อ๋อ เราจำได้แล้วที่ในหนังสือเรียนเรื่องนี้บอกว่า ในสมัยโบราณเมื่อชาวอียิปต์ต้องการรังวัดที่ดินให้เป็นมุมฉาก เขาก็จะใช้เชือกที่มี 11 ปม หางเท่าๆกันนำมาขึงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 3 4 และ 5 หน่วย ก็จะได้มุมฉาก อยู่ตรงข้ามด้านที่ยาว 5 หน่วยตามต้องการไงล่ะ
ใช่แล้วจ้า
เราเลยเริ่มอยากรู้จักพีทาโกรัสเพิ่มแล้วล่ะ ข้าวหอมเล่าเรื่องของพีทาโกรัสให้ฟังหน่อยสิ
ได้เลย เรามีหนังสือที่พูดถึงพีทาโกรัสอยู่ในกระเป๋าด้วย นี่ไง
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 580 ปีก่อนคริสตกาลที่เมืองซามอส ครอบครัวคหบดีผู้มีฐานะร่ำรวยได้ให้กำเนิดเด็กชายนามว่าพีทาโกรัส ครั้งหนึ่งชาวเมืองซามอสเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างหนัก ครอบครัวของพีทาโกรัสจึงได้ทำการบริจาคข้าวของให้กับชาวเมืองทำให้ครอบครัวนี้เป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพยำเกรงของชาวเมืองโดยทั่วไป ด้วยความที่เป็นครอบครัวคหบดีที่มีฐานะร่ำรวยทำให้หนุ่มน้อยพีทาโกรัสได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์เก่งๆมากมาย ซึ่งอาจรวมถึงทาเลสแห่งมิเลตุสหนึ่งในเจ็ดผู้มีปัญญาเลิศแห่งโลกยุคโบราณ ด้วยความที่พีทาโกรัสเป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียนและมีผลการเรียนที่ดีมาตลอด ประกอบกับสนใจศึกษาวิชาการด้านต่างๆ เมื่อเติบใหญ่ครอบครัวจึงส่งพีทาโกรัสเดินทางไปสู่โลกกว้างเพื่อตามหาครูดี และศึกษาต่อในวิชาการที่สูงขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเลิศในการรวบรวมสรรพวิชาแห่งโลกยุคโบราณ ก็คือสำนักตักกศิลาแห่งตะวันตก คืออียิปต์และบาบิโลน นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าพีทาโกรัสได้ออกเดินทางต่อเพื่อแสวงหาความรู้ต่างๆ ไปกระทั่งถึงอินเดีย หลังจากศึกษาสรรพวิชาต่างๆ แล้วพีทาโกรัสก็เดินทางกลับมาที่ซามอสบ้านเกิด แต่กลับพบว่าเมืองซามอสพ่ายแพ้สงคราม ตกเป็นอาณานิคมของอาณาจักรเปอร์เซีย พีทาโกรัสจึงออกเดินทางอีกครั้ง และตัดสินใจตั้งรกรากใหม่ที่เมืองโครโตนา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีในปัจจุบัน และที่นี่เองพีทาโกรัสก็ได้เปิดโรงเรียนของตนเองขึ้นในนามว่าสำนักพีทาโกเรียน โดยรับสอนกุลบุตรในสรรพศาสตร์ต่างๆ ทางด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา ดนตรี ดาราศาสตร์ และอื่นๆ หนึ่งในจุดเด่นของสำนักพีทาโกเรียน คือการเป็นมากกว่าสถานสอนความรู้ เพราะภายในโรงเรียนเต็มไปด้วยขนบ ความเชื่อที่ยึดถือตามหลักภราดรภาพ หรือความเป็นพี่น้องทำให้โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นเสมือนสมาคมลับที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ผลงานที่เกิดจากสมาชิกของสำนัก คือเป็นผลงานรวมของสำนัก ห้ามผู้หนึ่งผู้ใดอ้างเป็นสิทธิเฉพาะตน เชื่อในชีวิตหลังความตาย เชื่อในการกลับมาเกิดใหม่ ห้ามดื่มสุรา ถือมังสวิรัติ ห้ามแตะต้องไก่ตัวผู้สีขาว และห้ามนุ่งห่มอาภรณ์จากสัตว์ โดยเกรงว่าอาจจะเป็นญาติกลับมาเกิดใหม่ สำหรับในด้านคณิตศาสตร์นั้น สำนักพีทาโกเรียนมีความเชื่อสูงสุดที่ว่า all is number หรือทุกสรรพสิ่งคือจำนวน ซึ่งจำนวนในที่นี้หมายถึงจำนวนตรรกยะบวกและศูนย์ พวกเขาเชื่อว่าตัวเลขไม่ได้มีความหมายเพียงแค่เพื่อการคำนวณเท่านั้น แต่หากนำไปผูกกับความเชื่อและโชคลางต่างๆ โดยเชื่อว่าตัวเลขสามารถบ่งบอกอนาคตและไขความลับของจักรวาลได้ ตัวเลขแต่ละตัวมีความหมายเฉพาะ เช่น 1. คือต้นกำเนิดและความมีเหตุผล 2. คือผู้หญิงและความคิดเห็น 3. คือผู้ชายและความสามัคคี 4. คือความยุติธรรมและผลกรรม 5. คือการแต่งงานเพราะเกิดจาก2บวก3และ 10 คือความศักดิ์สิทธิ์เพราะเกิดจาก1บวก2บวก3บวก4ซึ่งแทนจำนวนจุดที่น้อยที่สุดที่ก่อให้เกิดรูปเรขาคณิต ซึ่งเป็นตัวแทนในปริภูมิต่างๆ และหนึ่งในทฤษฎีบทต่างๆของพีทาโกรัสที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในวงการคณิตศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันคือ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส พีทาโกรัสได้แนวคิดนี้จากเมื่อครั้งที่เดินทางไปศึกษาหาความรู้ที่อียิปต์ โดยเขาสังเกตเห็นชาวบ้านใช้เชือกยาวๆผูกเป็นปม 11 ปมห่างเท่าๆกัน จากนั้นนำปลายเชือกทั้งสองข้างมาจรดกันให้เป็นมุมหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม แล้วช่วยกันดึงปมที่ 5 และปมที่ 8 ขึงเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อสร้างมุมฉาก พีทาโกรัสจึงได้นำวิธีการนี้มาขยายแนวคิดและพิสูจน์เป็นทฤษฎีบทด้วยตนเองที่รู้จักกันในปัจจุบันว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับ ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกับความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยม แต่เพราะทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี่เองที่ทำให้สำนักพีทาโกเรียนต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่เพราะค้นพบว่าไม่สามารถหาจำนวนที่รู้จักในตอนนั้นมาแทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาว1หน่วยได้ซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อสูงสุดของพวกเขาที่ว่าทุกสรรพสิ่งคือจำนวนและเพื่อป้องกันไม่ให้ความเชื่อหลักนั้นสั่นคลอนสำนักพีทาโกเรียนจึงต้องเก็บงำข้อค้นพบนี้ไว้เป็นความลับ มีเรื่องเล่ากันว่าฮิปปาซุสศิษย์คนหนึ่งในสำนักได้พยายามเผยความลับนี้ออกไปทำให้เขาถูกสำนักพีทาโกเรียนลงทัณฑ์ด้วยการจับโยนทิ้งทะเล ยิ่งนานวันสำนักพีทาโกเรียนก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองและมีอิทธิพลทางความคิดต่อเยาวชนผู้เป็นอนาคตของเมืองโครโตนามากยิ่งขึ้น ทำให้มีคนบางกลุ่มเกิดความอิจฉาและเกลียดชังรวมถึงฝ่ายการเมืองก็เกิดความระแวงและเฝ้าจับตาระวังสำนักพีทาโกเรียนมากขึ้น ต่อมาเมื่อได้เกิดข้อพิพาทและการปลุกปั่นจึงเป็นผลให้สำนักพีทาโกเรียนถูกทำลายลง พีทาโกรัสผู้เป็นเจ้าสำนักในวัยชราจึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อลี้ภัยเขาเดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือราว200 กิโลเมตรและใช้ชีวิตบั้นปลายที่เมืองเมตาพอนตุมพีทาโกรัสเสียชีวิตลงเมื่อประมาณ 496 ปีก่อนคริสตกาลรวมอายุได้ 84 ปีเหลือไว้เพียงตำนานและผลงานมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อชนรุ่นหลังสืบจนปัจจุบัน
โอ้โห พีทาโกรัสนี่เก่งจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่ เป็นความเก่งที่เกิดจากความขยันใฝ่รู้ใฝ่เรียน แล้วก็ช่างสังเกตทำให้เขาได้คิดค้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย แบบนี้แหละไอดอลเราเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวเราช่วยข้าวปั้นกับข้าวสวยรังวัดแปลงปลูกผักด้วยนะ
ขอเราไปช่วยด้วยสิ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไปรับชมมาแล้วว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเกิดขึ้นได้อย่างไร และคนที่คิดค้นนั้นมีความสามารถมากเลยค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ EP นี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปตัวทฤษฎีนะคะ และการเชื่อมต่อระหว่างสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้ว คุณครูก็จะขอจบ EP นี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ